ลักษณะน้ำยางสดออกมาเป็นสีชมพู เป็นสีดำแบบนี้ มันคือราชมพูใช่ไหม หรือว่ามันคืออะไร มีเพื่อนๆหลายคนถามเข้ามานะครับ ว่าอันนี้มันคืออะไรกันแน่ครับอาจารย์ ปกติแล้วนะครับ น้ำยางนะครับก็จะมีสีขาวหรือว่าเป็นสีอ่า สีขาวเทาๆเล็กน้อยนะครับ อันนี้คือปกติน้ำยางนะครับ แต่ถ้ามันออกมาเป็นแบบนี้นะครับ มันขึ้นอยู่กับว่า เม็ดสีของแต่ละสายพันธุ์ของยางพารานะครับ จะไม่เหมือนกันนะครับ หรือจะเรียกอีกทางชื่อทางการอีกทางหนึ่งนะครับ เขาก็เรียกว่าสารคาโรทีนอยด์นะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่ในสายพันธุ์ของยางพาราทุกสายพันธุ์นะครับ สาเหตุที่เป็นแบบนี้นะครับ สาเหตุที่น้ำยางออกมาเป็นสีชมพูแบบนี้นะครับ เกิดจากอนุภาคลูตอยที่อยู่ในน้ำยางนะครับ ก็ทำปฏิกิริยากับออกซิเจนที่อยู่ในอากาศนะครับ บวกกันกับ แมงกานีสที่อยู่ที่เปลือกยางนะครับทำปฏิกิริยากันนะครับ ก็เลยจะทำให้น้ำยางของเราที่ออกมานั้น มีสีต่างๆกันนะครับ บางทีก็เป็นสีดำ บางทีก็เป็นสีชมพู บางทีก็ออกมาเป็นสีแดงๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อันนี้นะครับ ไม่ใช่ราชมพูนะครับ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือ สิ่งที่ไม่ใช่น้ำยาง ออกมาเยอะเกินไปนะครับ หรือที่เรียกว่าน้ำเลี้ยงนะครับ น้ำเลี้ยงนะครับ หรือสิ่งที่ไม่ใช่น้ำยางนะครับ มันออกมาเยอะนะครับ มันก็เลยทำให้น้ำยางของเราเป็นสีนี้นะครับ บางที อาจจะมีเชื้อโรคในต้นนั้น หรือบางทีอาจจะไม่มีนะครับ แต่ลักษณะถ้าว่าเป็นราชมพูจริงๆนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ คือลักษณะของราชมพูเนี่ยนะครับ บริเวณกิ่งคาคบหรือว่าตรงบริเวณกิ่งที่เขาแยกกันนะครับ เขาจะปลี แตกแล้วก็มีน้ำยางไหลเยิ้มลงมานะครับ มองดูนะครับ ช่วงเช้าๆนะครับ เราจะมองดูมันเหมือนมีใยนะครับ มาห่อหุ้มและเป็นสีขาวๆออกสีชมพูนะครับ ถ้าเป็นหนักๆเข้านะครับ ตัวนี้จะทำให้ยืนต้นตายนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ น้ำยางที่ออกมาเป็นสีชมพูนี้นะครับ อาจจะมีเชื้อโรคหรืออาจจะไม่มีก็ได้นะครับ เพราะไอ้ตัวนี้นะครับไม่ได้เกิดจากเชื้อราชมพูนะครับ เชื้อราชมพูจริงๆนะครับ มันชื่อเชื้อคอร์ติเซียมแซนโมนิคัลเลอร์ครับ ตัวนั้นทำให้ยืนต้นตายนะครับ เพื่อนมีปัญหาในการทำสวนยางพารา คอมเมนต์มาสาระดีๆมีอีกมากมายหากเพื่อนๆชอบกดถูกใจและกดติดตามเพจไว้ครับ